ยิ้มหน้ายิ้มด้วย
ให้ดูผ่านกล้องนะครับ
สวยจริงๆนะ
อันนี้คือเป็นไม้จริงนะแต่ว่า
แต่ก็สวย
ครับ
มันไม่เหมือนไม้เลย
ไม่เหมือนไม้
มันไม่เหมือนไม้เลย
เหมือนมีคนมีชีวิต
มันมีคน
มันมีชีวิตชีวามันสดชื่นเลย
ถ้ากล้องชัดยังไงไปดูด้วยครับดูด้วยกันนะ ผมว่าท่านหลายท่านสังเกตเห็นเหมือนผมนะ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นครับจากมือถือผมล้วนๆเลย
ไม่มีการปรุง
มือถือของพี่เขาไม่ใช่ของผมของพี่เขาครับ แต่ไม่มีการปรุงแต่งเลยถ้าท่านสังเกตดูดี
สวย
เห็นเป็นตาเลยนะเห็นไหม
ครับเห็นเป็นตาแล้วก็คิด
เพื่อนที่ติดตามใน YouTube และ Facebook ด้วยนะครับเปิดศักราชใหม่ครับ นะมา พบกัน ในช่วงปี 2561 นะครับ ก็ปีเก่าผ่านไปเนาะ ปีใหม่ ก็กำลังมันไม่ใช่ ก็เริ่มต้นแล้วนะเริ่มต้นสำหรับการ ดำเนินชีวิต ตามวันปกติของเรานะครับในช่วงปีใหม่ วันนี้ผมพาพวกเรามาที่ เป็นวัดป่านะแต่ว่าผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะครับก็ ครั้งที่ ตอนแรกที่มาเห็นเนี่ยคือแค่ขับรถผ่านมา แต่ว่า วันนี้ถือโอกาสในปี 2561 ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้วยกันนะครับที่วัดป่านี้ใช่ไหม ลองมาเที่ยวที่ลูก โอ้โห <laughs> นะครับให้เข้ามาเที่ยวกันนะ อันนี้เป็นสาขาของน้ำชี นะครับเป็นสาขาของน้ำชี ซึ่ง จะมีต้นน้ำชีอยู่ฟากนู้น แต่ Amazing ก็คือผมชอบคือสะพานไม้ ที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็ได้ฟิลมากเลย นะฮะ บรรยากาศดีมากนะ โอ้โห ปลาที่นี่เยอะผมถามคน รู้จักแล้วเขาบอกว่าปลาเยอะ แต่ว่า คือเขาจะทำการประมงอยู่นอกเขตของวัดด้านนู้นนะครับ แล้วปลาเนี่ยจะ คือปลาแม่น้ำชีเป็นปลาที่อร่อยมาก <laughs> ผมบอกเลย โอ้โหสุดยอด เห็นไหมผมว่าทุกคนน่าเห็นเหมือนผมนะ นี่ครับ สวย แล้วน้ำนี่ใสจริงๆ ครั้งแรกกับการมา ที่นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าสะพานอนุสรณ์สารคาม150 ปี อ๋อ ที่แห่งนี้เนี่ยอยู่ ห่างออกมา ตำบลเกิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตำบลเกิ้งนะครับ แล้ว คนส่วนมากจะมาเที่ยวกันเพื่อพักผ่อนหย่อนใจเพราะว่า มัน บรรยากาศมันร่มรื่นดีนะ บรรยากาศร่มรื่นดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะว่า มีอะไรน่าดูบ้างแล้วก็มีอะไรที่ จะพาพวกเราไป ชมได้นะ เขาให้อาหารปลากันตรงนี้ นะ ปลาก็มีบ้างนะแต่ก็ ปลาใหญ่จะอยู่ในผักตบชวาซะส่วนมากนะครับ ตรงนี้เป็นปลาเล็กๆ มีปลาช่อนด้วยนะปลาช่อนข้างล่าง ปลาช่อนตัวใหญ่ ไม่ใช่ปลาช่อนคล้ายๆปลาสลิด เราก็จะมีนู่นเห็นไหมปลาจะมีเยอะอยู่ข้างล่างตรงนู้นเห็นไหมครับ ใกล้ๆผักตบชวาเห็นไหมที่มือผมชี้ไปเห็นไหม เป็นปลาสลิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่ามันตัวใหญ่มาก1 2 3 3ตัว โอ้โห คล้ายปลาสลิดแต่ไม่ใช่หรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานบริเวณที่เขาก็จะมีแนวกั้นไว้อยู่เห็นไหมครับ ด้านนู้นเห็นไหม ที่เป็นตะข่ายสีเขียวๆอ่ะ เป็นแนวกั้นไว้อยู่ เขาเป็นเขตห่วงห้ามนะครับอภัยทานสำหรับ ให้พวกปลาพวกอะไรมี ที่พักมีที่อาศัยนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวัดอะไรนะแต่ว่าผมมาแล้ววันนั้นผมผ่านไป มองเห็นแล้วมันน่าเข้ามาเล่นน่าเข้ามาดู สถานธรรมอศิลวาท เกาะเกิ้งอ๋อวัดป่าอศิลวาทนั่นเองนะครับ วัดป่าอศิลวาทเกาะเกิ้งจังหวัดมหาสารคามเนาะ นี่มีญาติโยมเข้ามาทำบุญ นะครับก็ ญาติโยม เดินทางจากต่างจังหวัดตอนนี้ก็มีบางส่วนก็ทยอยกลับบ้านไปบ้างแล้วแต่ว่า บางส่วนก็ยังอยู่ในพื้นที่ในภูมิลำเนานะครับ แบบนี้นี่เอง ขออนุญาตจะสอบถาม ป๋าเพิ่นก่อนว่ามีหม้องใดที่ให้เขาเจ้า ย่างเล่นแหน่ ป่านี่ เพิ่นมีหม้องย่างเล่นหม้องใดแหน่ป่ามีบ่ เป็นป่า
แม่นปลาอีหลีย่างก็ย่างอยู่ต้นตะเคียน
อยู่ทางใดครับต้นตะเคียน
นี่ครับตัวนี้
ตะเคียนใหญ่บ่ครับต้นใหญ่บ่
อันนั้นหมูป่า
บ่ทางนี้หมูป่าบ่ครับ
นั่นเด็กแม่นบ่นั่นเด็ก
อ๋อ
หมูป่าบักหลายเด้
หมูป่าครับ บ่ครับ
แม่นไปทายว่ามีบักเขียวบักปัน
นั่นเหรอ
แม่นเขาเกี่ยวออกบัก
อุ้ยสุดยอด
งามๆสวยๆ เดี๋ยวมันรออยู่ว่าอยู่
อ๋อ นี่ปลาไทยกินอยู่นี่เห็นปะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมู นี่จะมีหมูป่าทางนี้แล้วก็ด้านนี้เป็นต้นตะเคียนใหญ่ มีต้นเพาะทางนี้ มีต้นหนึ่งมาครับแต่ต้นใหญ่มาครับ
เสียมาขายของอยู่
โอ้
เอาไปเสียไปหมด
อยู่เลิกบ่ อืมครับครับ
ต้นดินต้นดินต้นลูกครับ
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูหมูป่าด้านนี้ ไปดูหมูป่าไป เสร็จจะดูหมูป่าก็จะไปดูต้นตะเคียนด้านหลังนะครับ พ่อบอกว่ามีต้นตะเคียนอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน <laughs> มันอยู่ก็เป็นเกาะนะครับเป็นเกาะ ปลาเต็มปากแล้ว <laughs> ความแสบบ่เคยปลานี่ผู้ใดคือว่าล่ะ โอ้โห หมูป่าหมูป่า นี่ มาดูครับ หลายตัวอยู่เด้อ นะหลายตัวสมควร โอ้ สัตว์ป่าอยู่ค่อนข้างเยอะนะ นี่คือหมูป่าครับ เขาเลี้ยงหมูป่าไว้ หลายตัว ผมกำลังหาต้นตอของเสียงอยู่ เป็นนกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ บนต้นไม้เมื่อกี้เสียง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร <laughs> เสียงนกอ่ะไม่รู้เสียงนกอะไรครับ ด้านนี้ก็น่าจะเป็นหมูป่าเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเดินมาดูก่อนเผื่อมีอะไรแบบน่าสนใจ หมูป่าตัวนี้สุดยอดเลยเห็นไหม ตัวใหญ่มาก โอ้ใหญ่จริงๆ เห็นไหมครับ ดูเขี้ยวเขา หมูป่าเนี่ยเวลาเขาตกใจนี่ ถ้าเป็นหมูป่าจริงต้องระวังนะเพราะว่า หมูป่าจริงเวลาตกใจเขาจะวิ่งไล่กัดนะครับ <laughs> อันนี้ตัวใหญ่มากคือเขี้ยวเลยเห็นไหมเนี่ย นี่แหละเป็นที่มาว่าเขี้ยวหมูตันก็คือหมูมันตัวใหญ่แล้วมันถึงเขี้ยวออกไง นะครับเขี้ยวออกมา เห็นไหม นี่เลยเห็นไหมนะครับตัวใหญ่จริงๆ นะครับ เอาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดู ต้นตะเคียนยักษ์กันนะครับว่าต้นไม่ต้นตะเคียน ไม่ใช่ต้นตะเคียนยักษ์แต่ว่าเขาบอกมีต้นตะเคียนด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะไป เดินมาจากจุดเมื่อกี้ นะครับจุดที่ไปเบิ่งหมูป่าเมื่อกี้ก็เลย แวะมาดูว่าเขาบอกว่ามีต้นตะเคียนอยู่ด้านนี้ ยังไม่เข้าไปครับซุ่มๆเข้าไป <laughs> มันต้องมีป้ายบอกแล้วเนาะ ตรงนี้เห็นไหมครับสะพานที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะผมให้เราดู ทีครับ นี่คือสะพานไม้นะ ยอด ด้านนู้นยาวถึงนู่นเลยนะครับ ระยะทางประมาณ100 กว่าเมตรนะประมาณ100 กว่าเมตรอันนี้คือ เจ้าแม่ตะเคียนนะก็ น่าจะเป็น สถานที่ที่เขา มา บวงสรวงมาอะไรกันด้วยนะครับ เห็นมีชุดอยู่ มาใส่ลูก มาที่พี่เต เนี่ยมาแต่บ้านไหน
ค่ะบ้านหนองใหญ่ค่ะ
โอ้บ้านสองนางใหญ่นี่บ่อ๋อครับครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวต้นตะเคียน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ผมมาตะบอระบือบ่เคยมาจากเตียเพิ่งมานี่
นี่ก็หังก็เพิ่งมาคือกันอยู่ไกลเสียหังก็มาคือกัน
<laughs>
เพิ่นว่ามีต้นตะเคียนแต่เราก็เลย มาเบิ่ง
ก็เลยมาดูนะครับไป
ค่ะ
อันนี้คือต้นตะเคียน เขาทำเป็น รูป ของคนด้วย
วัดนี่เหรอที่วัดค่ะ
ก็วัดนี้แหละ อ๋อ แม่นางสุชาวดีอ๋อ นะครับ ขอโชคขอลาภ <laughs> ขอความสุขกับพี่น้องชาวมหาสารคามบ้านเรานะ ให้ดูยาวๆไปครับ นี่แหละคือต้นตะเคียน
ขอหกเลย
<laughs> เอาเลยครับตามสบาย
นะคะ
เป็นความเชื่อเนาะว่าแต่ละพื้นที่ครับ แต่ว่าที่นี่กระรอกเยอะเยอะจริงๆขอบอกเยอะมาก ครับกระรอกเยอะมากเลย <laughs> ครับเรา ขออนุญาต เราสักการะ นิดหนึ่งครับขออนุญาตไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ กล้องจะสั่นหรือไม่อยู่ที่คนจับนะครับผม ไม่รีบจับนะ ไม้ค้างกี่ดอก 5 ดอก 5 ดอก 3 ดอก
3 ดอก 5 ดอก นี่ไงว่าหนึ่ เห็น8ไหมเนี่ย เห็นเลข8ไหม เนี่ยเลข8เอาจริงๆเนี่ย85จริงๆเนี่ย85เห็นไหมนี่8 เลข5
เออ ขึ้นไป
เห็นไหมเก็บถ่าย เห็นไหมนี่ไง นี่เลข8นี่เลข5ได้แล้ว
ตะกี้เอาสามตัวสิ
นะ
เอาสามตัว
ได้แล้ว นี่เห็นอยู่นี่ นี่นี่นี่เลข8
เออไม่ทำไมเรา ไม่เคยเห็นเลย
เห็นค่ะเลย ลูกกีตาร์ด้วย
มีโชคมีลาภพี่น้องบอกกันไป <laughs> นะครับก็นี่ พี่น้องนะตามความเชื่อครับนะก็มาถือโอกาสนี้มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดหนึ่งครับนะครับก็ เผื่อแม่นางสุชาวดีเอาเลยครับตามสบายเลยครับไม่ต้องอะไรตามสบายเลยนะครับเผื่อแม่นางสุชาวดีจะให้โชคให้ลาภพวกเรานะเมื่อกี้ใครได้ยินก็ ว่ากันไปนะครับ <laughs> ผมก็ นะเป็นส่วนในการเผยแพร่ครับนะครับเพื่อให้พวกเราได้รู้จักกับ วัดป่า ทำอะไรนะ เกาะเกิ้งใช่ไหมครับอ๋อเกาะเกิ้งครับนะครับ เข้ามาครั้งนี้ครั้งแรกครับ <laughs> เพิ่งได้ยินใช่ไหมครับ เอาบ้านเขามาจากบ้านไหนเนาะครับนี่แม่
อยู่สารคาม
อยู่สารคาม
เพิ่ง
อ๋อ
รู้แล้วก็มา
ครับ เอานะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ทุกคนก่อนนะครับ <laughs> นะครับช่วงนี้ ท่านก็คงจะอำนวยพรให้กับพวกเราที่เดินทางมาสักการะท่านนี่แหละนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบโชคลาภนะพ้นทุกข์พ้นโศก ที่แน่ๆ
ฝากขึ้นนะครับ
ที่แน่ๆขอให้ทุกท่านที่มาวันนี้ถูกรางวัลใหญ่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะดูกับพี่เขานี่แหละ <laughs> ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่ามีภาพอะไรที่ ติดอยู่ในกล้องนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ <laughs> นะครับไม่รู้หรือท่านนะฮะก็ เพื่อให้พวกเราได้ดูนะของ การมาที่นี่ด้วยนะครับ
โอ้โห
ชัดเจ๋วเลยใช่ชัดเลยอ่ะครับ
ปากแดงเลย
อืม
ครับดูครับ นี่ผมให้พวกเราดูด้วยกัน
เฮ้ย กระพริบตานะ
อืม
สาธุ นี่กล้องผมกระพริบ
เธอตู้กล่องของออกจาก
เออกระพริบตาไหม
สองแสน
สองเทียนี่ครับ นั่น
อืม
นั่นกระพริบตาไม่เอา
อืม
เฮ้ยใช่จริง
ใช่ไหม
เฮ้ย
กระพริบตา
ๆผมขออนุญาตพี่
ขออนุญาตจริงๆนะของผม
พี่เอานะใครอยากจะผมขออนุญาตดูกับพี่เขานะครับแป๊บหนึ่งนะ
ขนลุกเลยครับ อ่า
ครับ
กระพริบตา
ใจ
เห็นไหมกระพริบไหม
ครับกระพริบ
อืม โอ้โห
ผมขออนุญาตเอากล้องไปจ่อใกล้นะครับให้พวกเราได้เห็นนะ
อ่า
ครับ
กล้องตัวนี้ ใสดี
โอ้ยสุดยอด
กล้องตัวนี้ใสดี
นะ
ขนลุกเลย
405แม่เนี่ยน่าจะทำ
กระพริบไปหลายรอบ
นี่ขึ้นมาถ่าย
<laughs> นะ เอา
มาฟัง
จริงๆครับก็ผมก็เห็นแบบนั้นเหมือนกันโอ้ย
ตอนแรกผมรู้ว่า กล้องกระพริบไม่ใช่เพราะมันไม่ได้ตั้งกระพริบนะครับ
นะครับก็นะให้พวกเราดูด้วยกันครับ นี่เลยนะ ท่านคงจะเห็นกล้องหลายๆอันก็เลยกระพริบตาให้เราได้เห็นเนาะนะครับ
ยิ้มหน้ายิ้มด้วย
เออ
ให้ดูผ่านกล้องนะครับ
สวยจริงๆนะ
อันนี้คือเป็นไม้จริงนะแต่ว่า
แต่ก็สวย
ครับ
มันไม่เหมือนไม้เลย
สวยครับ
ไม่เหมือนไม้เหมือนเป็นรูปของคนเลย
มันไม่เหมือนไม้เลยดูแล้ว
เป็นเหมือนมีคนมีชีวิตนะ
เหมือนมีคนอ่ะ
จ้ามันมีชีวิตชีวามันสดชื่นเลย
ครับมันมีชีวิต ครับ
ถ้ากล้องชัดยังไงไปดูด้วยครับดูด้วยกันนะ ผมว่าท่านหลายท่านสังเกตเห็นเหมือนผมนะ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นครับจากมือถือผมล้วนๆเลย
ไม่มีการปรุงแต่ง
มือถือของพี่เขาไม่ใช่ของผมของพี่เขาครับ แต่ไม่มีการปรุงแต่งเลย
ครับสด
ถ้าท่านสังเกตดูดี
สวยสวย
เห็นเป็นตาเลยนะเห็นไหม
ๆครับเห็นเป็นตาแล้วก็พริบเลย
สวยมากๆเลยยิ้มแย้มแจ่มใสเลยไม่มีอันนี้เลย
นะครับ
ฮัลโหล
โอ้ย
ได้ครับ
เอาขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
สวย
ครับผม
โอ้โห
มากๆเลย
ไอ้
เป็นอะไรที่แบบ
วัดเกาะเกิ้ง
Amazing มาก ไม่เคยเห็นนะก็
ไม่เคยเห็น
เป็นความเชื่อแล้ว
รับแล้ว
ครั้งแรกครับ
กันครับก็ให้พวกเราได้ดูนะเผื่อใครอยากมาที่นี่ครับ
ครั้งแรก
มาเบิ่งดวง
แล้วก็
ฮอดแล้ว
ครับก็ขออนุญาตลานะครับ
มาเบิ่งหมู่
<laughs> นะ
เออ เออ
กระพริบตา
ไปฮอด
กระพริบตาไหน
ไปฮอดแล้วติ
นะดูครับดู
เออคือลืมตากระพริบใช่ไหมไปไหม
คือผม ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะดูท่านดูได้เลยนะ
ครับนั่นใช่ใช่
นี่อย่างบ่มีดวงตาข้างในด้วย
เหมือน
เออ
เอาจริงๆ
กระพริบตาใส่เรา
ครับ
นะ คล้ายๆกับว่า
อืม ไหนได้เหรอ
สวยเป็นผู้หญิงสวยมากๆเลย
ครับ
ข้าวว่าอยู่ไม่มีตามันไป
เออ
ไม่มีตาไม่มีตาเลย
แต่หน้าตานี่เต็มไปหมดเลยเหมือนกับตกแต่งเลยนะเออ
ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเดียวที่กล้อง
แต่เวลาดู
ใช่ไหมก็ดูนะ
ไม่เป็นที่โทรศัพท์นะครับ
ไม่ใช่เวลาดูเนี่ยมันเป็นภาพไม้แต่เวลาดูในกล้องแล้วมันสดใสเหมือนตกแต่งสวยจ้า
นะ เหมือนภาพมีชีวิตนะ
กล้องหน้า
เหมือนภาพมีชีวิตชีวามันสวยเลย
เหมือนภาพมีชีวิตคือ ออกสีปากสีชมพูเลยอ่ะ
เออ
กล้องหน้ากล้องสีชมพูเลย
หน้าตานี่ตาสวย
ปากสีชมพูเลย
กล้องขนาดกล้องหน้าชัดกว่านะครับไม่แบบไม่สีชมพูกล้องหลัง
ด้วย
นะใครที่จะมาครับกรุณาถือกล้อง IQ iMobile มาด้วยฮะ <laughs> เห็นแล้วยี่ห้อเห็นแล้ว
สวยนะ
นะครับ
มันไปอยู่โน่นนั่นแหละ
เสาตรงศาลานี้ก็เป็นไม้ตะเคียนเหมือนกันครับตามข้อมูลอ๋อ เสาตรงนี้เป็นไม้ตะเคียนเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น สถานที่ที่ใช้ในการบวงสรวงใช่ครับ
ลงเลยเหรอเนี่ย
โอเคนะครับตอนนี้ผมแล้วก็ทีมงาน เดินทางออกมาจาก
โชคดีเนาะ
ตรงต้นตะเคียนแล้ว
โชคดี
ก็คิดว่าจะโชคดีครับอาจจะเป็นโชคดีปีใหม่ด้วยก็ได้นะ ช่วงจะเป็นประมาณสักวันที่ 16 17 ก็ใครมีดวงก็ดูเอาครับ <laughs> นะก็สำหรับการมาที่ เกาะเกิ้งนะครับวัดเกาะเกิ้งใช่ไหมพี่ครับผมเนาะเกาะเกิ้งก็ ครับวัดเกาะเกิ้งนะครับก็คงจะต้องจบ
โดยไม่ได้นัดหมาย
คลิป <laughs> จบคลิปไว้แค่นี้ผมถามว่าแต่ละคนรู้จักกันไหมไม่ครับ <laughs> แต่ละคนคือต่างคนต่างมา แล้วมาเจอกันที่นี่นะ แล้วมาเจอกันที่นี่ครับก็เลยได้คุยกันนะครับ ก็คงจะต้องจบคลิปไว้แค่นี้นะการมาที่เกาะเกิ้งนะครับซึ่ง ก็เป็นสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าก็ออกมาจากมหาสารคามไม่ไกลวิ่งมาประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับจะมีทางเลี้ยว ตรงบ้านเกิ้งนะครับ ท่านก็เลี้ยวซ้ายแล้วข้ามสะพานชีมานะครับข้ามสะพานชีมาก็น่าจะถึงละ นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคโชคดีปีใหม่ครับ